สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแอดโก้บ่นบ้าภาษาหนังครับ
ครับผมแม่ไก่นะครับบ่นบ้าภาษาหนังครับผม
Ladies and gentlemen, start your engines.
สวัสดีปีใหม่ 2024 กับคลิปแรกที่อัดด้วยกันด้วย
อ่า ใช่ครับผมเพราะวันก่อนไปดูคนเดียว
สองเรื่องสองเรื่องไปใหญ่ละเพิ่งได้ดูคลิปแรกคลิปนี้แหละ
สองเรื่องอ่า อ่า ครับ
กับหนังเรื่องนี่เลยอ่านเลยฟังไม่พลาดแน่
นี่เลยครับผม next
Next Goal Wins หนึ่งประตูสู่ฝัน
อ่า ใช่ครับผม
หนังของผู้กำกับ
ไทก้าไวติติ
ใช่ผู้กำกับที่หลายคนถามว่ารู้จักไหมทุกคนรู้จักกันดีดีเลย
อ่า ช่วงหลังรู้จักแล้วแหละเพราะว่าผมก็ต้องยอมรับผมก็เพิ่งรู้จักตอนที่เขากำกับเรื่องนี้แหละ
ใช่
เรื่องท อ
Jojo Rabbit Jojo Rabbit Jojo Rabbit แล้วก็อ๋อโจ
อ๋อ ผมมารู้จักเรื่องทอก่อนแต่โจโจ้แรบบิทกำลังมา
อ๋อแล้ว ใช่ใช่
อะไรเงี้ยก็เลยรู้จักทอแล้วก็ไปดูโจโจ้แรบบิท
แต่กลายเป็นผู้กำกับที่ค่อนข้างเสียงแตกนะ
อืม
บางคนไปชื่นชมทอตอนที่เขาได้ออสการ์มาเต็มที่
อ่าใช่
แต่ตอนทอสามเขาก็ชื่นชม แต่ทอสี่เหมือนไปผิดหวังในบางสิ่งที่เขาเสนอ
อืม
แต่ผมชอบนะผมเป็นคนชอบนะไอ้ทอสี่เนี่ยผมออกตัวไปก่อนแล้วก่อน
อืม โอเคหมดอ่ะ ชอบเพลงไงผมก็ชอบเพลงนะ
แต่ Guns N' Roses
<laughs> แกนโรส
ไปฟังเพลง Guns N' Roses ในหนังเรื่องนั้นก็อิ่มแล้วอ่ะผมว่าหนังเรื่องนี้ดีกว่า
อ่า อ่า
หนังเรื่องนี้เขาพูดถึงเดี๋ยวเล่าเรื่องย่อยฟังนิดนึงก่อนแล้วกัน
โอเค
เรื่องเกี่ยวกับทีมฟุตบอลอเมริกันซามัว
อ่าใช่
ที่สร้างประวัติศาสตร์ในการแข่งคัดเลือก
อืม
ทีมบอลโลกเมื่อปี 2001 ด้วยการแพ้ 31 ประตูต่อศูนย์ซึ่งดังเลย
ต่อศูนย์อ่า ดัง
ทำให้ทุกคนรู้จักทีมนี้เลยว่าเป็นทีมที่แพ้เยอะที่สุดในโลก
อืม แพ้เยอะอ่าใช่เป็นรอบคัดเลือก
รอบคัดเลือกแต่ว่าทีมแพ้เยอะสุดในโลกเป็นทีมรองบอลเป็นทีมที่อยู่ในอันดับที่ 203จำข้อมูลแม่นเลย
อืม อ๋อก็คือสุดท้ายเลยของตาราง
สุดท้ายแล้วของตารางเลย 203 แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแหละ
อืม
ปี 2011 เขากลับมาจากทีมรองบอลที่บ๊วยขนาดนั้นนะกลับมาชนะได้
อืม อืม อืม
หนังเรื่องนี้เล่าเรื่องราวตรงนั้น ว่าทำยังไงเขาถึงได้กลับมาชนะได้
ใช่
แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเขาไม่เคยกลับไปอยู่ตรงนั้นอีกเลย
ใช่ อืม
อ๋อนี่คือเรื่องราวที่
อ๋อ
ไทก้าไวติติต้องการเล่าโดยที่ว่าส่วนหนึ่งอ่ะเขามีเชื้อสายอเมริกันซามัวด้วย
อืม
เขาเลยอยากเล่าเรื่องนี้เป็นพิเศษนิดนึงเรื่องนี้เล่าจากเรื่องจริง
อืม อ๋อ โอเคใช่
โอเค
นี่แหละมัน impact ตรงจบท้ายด้วยนี่คือสร้างจากเรื่องจริงครับ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเป็นหนังแรงบันดาลใจดีๆ
โอ้
เรื่องเยี่ยมประเดิมปีใหม่
ใช่ครับผม
ให้แกรู้สึกไงบ้างนี่เรื่องย่อจบไปแล้ว
อ่ะ ก็ถามความรู้สึกนะคือผมเป็นคนที่ชอบดูหนังแบบเขาเรียกว่าหนังสร้างแรงบันดาลใจอยู่แล้ว
ใช่ชอบเหมือนกัน
ก็ ชอบคือเรื่องนี้ก็ถือว่าทำได้ดีแต่มันมีพิเศษกว่าอย่างนั้นก็คือตรงที่ว่ามันมีความตลกมันมีอะไรที่แทรกมามากกว่าเรื่องอื่นอ่านี่แหละเลยรู้สึกว่าดูแล้วก็สนุกแล้วก็คงไม่ใช่ผมคนเดียวเพราะทั้งโรงมีปรบมือเชียร์เดียวกับเชียร์บอลจริงๆเลยอ่ะ
ทั้งเสียงปรบมือทั้งเสียงหัวเราะมีตลอดเรื่องทั้งเรื่อง
อืม ใช่
ให้อารมณ์เหมือนตอนเมื่อปีที่แล้วนะถ้าอารมณ์แบบนี้นะก็คงจะเหมือนตอนที่ดู30วันอะไรนะ
อ๋อ อ่า
อะไร
30 วันเกรดอะไรนะ
หนังเกาหลีอารมณ์อย่างเงี้ยคือเอาว่าสนุกทั้งเรื่อง
เออ หนังเกาหลีนี่แล้ว
เอาเป็นว่าความรู้สึกแบบนั้นอะคือดูจบแล้วคนปรบมือทั้งโรงดูจบแล้วคนมีความสุขออกมายิ้ม happy เดินออกมาคุยกับเพจไหนคุยกับพี่หมูคุยกับใครทุกคน
อืม อ่า อ่า
happy หมดเลย
ใช่
คือหนังมันสร้างความสุขได้ขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นผมว่าหนังเรื่องนี้น่าจะเป็นหนังของไทก้าที่เสียงไม่แตก
อ่าใช่ใช่คือถ้าใครลองเข้ามาดูเชื่อได้ว่าจะ happy แล้วมีความสุขกลับออกไปแน่นอน
ส่วนนอกเหนือจากความสุขได้อะไรจากหนังเรื่องนี้มากโอ้โห
แง่คิดเอ่ยอะไรเอ่ยหลายสิ่งหลายอย่าง
เยอะแยะมากมายเหลือเกินอยู่ที่ว่าใครดูแล้วเอาไปได้แค่ไหน
อ่าใช่
ไอ้ไก่ดูแล้วนึกถึงเรื่องอะไรนะที่ไก่ไอ้ไก่บอกดูแล้วนึกถึงเรื่อง
ดรีมของเกาหลีป่ะอ่า
ใช่ก็อารมณ์ประมาณนี้ทีมน้องประมาณ
อ่า อารมณ์ประมาณเดียวกันครับผมทีมลองโอ้อันนั้นก็หนักนะถ้าใครได้ดูใน Netflix นะ
อ่าฮะ
ก็คือมันเป็นคนไร้บ้านทั้งทีมเลยซึ่งก็จะประหลาดประหลาด
อืม อืม
ก็คือแต่ละคนก็คือไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าอันเนี้ยอารมณ์เดียวกันเลยแต่ละคนก็คือมีความสามารถแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รูปร่าง
อ่า ซึ่งย้อนไปนะมันก็มีอีกหลายเรื่องแต่ผมเนี่ยนึกนานเอ้ยนึกไกลหน่อยเพราะแก่กว่า
อืม มีเยอะ อืม
<laughs> นึกไปนู่นเลย Cool Runnings
เออแต่คุณแล้วนี่คือโอ้จำได้
Cool Runnings ฮาเอามาเป็นหนัง
อ่าอืม
สร้างมาอะไรที่สร้างจากเรื่องจริงเหมือนกัน
ใช่ที่อะไรนะทีมจาเมกาป่ะ
ทีมจากจาเมกาซึ่งปกติ
ไป ไม่มีหิมะมีลูกแกะ
ไม่มีหิมะแล้วเขาแข่งจากกีฬาวิ่งแล้วปีนั้นเหมือนเขาพลาดเรื่องการแข่งการส่งนักทีมแข่งเหลือแต่โควต้า
อืม
Cool Runnings ซึ่งเป็นการแข่งหิมะเพราะปีนั้น
อืม มีลักเลื่อนอะไร
ไปแข่งที่ประเทศอะไรสักอย่างที่มีแต่กีฬาหิมะไม่มีกีฬาวิ่ง
อืม อืม
แต่เขาก็ดันทุลังด้นจนจากทีมที่แบบไม่เป็นอะไรเลยบ้าๆบอๆเนี่ยอารมณ์อย่างเงี้ย
เออใช่ อืม อืม อืม
ซึ่งเอาจริงนะหนังโค้ชแบบเนี้ยเยอะแยะเลย
หนังโคตรเยอะมาก
ตัวในหนังเองก็มีแซวเล็กๆน้อยๆเหมือนกันเหมือน
อ่าใช่ในหนังก็มีแซว
ตัวโค้ชเองก็เอาคำพูดจากโค้ช
จากคนที่ในหนังอีก
coaching ในหนังอีกทีมาเล่น แล้วแม้กระทั่งนึกไปไกลถึงขนาดเอาง่ายๆว่าไซก้าเป็นคนที่ หนัก จิกแซะเก่งมาก
อืม เออผมเล่น
เอานึกออกแล้วเอาผมรุ่นผมนะมีคาราเต้คิดมาแล้วโด่งเลย
อืมอันนั้นเห็นชัด
ผมมียากิ มีทั้งพูดถึงมีทั้งชื่อมีทั้งเสื้อในทีมมีทั้งท่าทางเอาผมมีนีโออีก
คือ เออนีโอโอ้ยนีโอนี่ก็แจ่มนะนีโอนี่ก็คือแจ่มมีนีโอแล้วก็มีเขาเรียกว่า
นีโออีกเข้าไป มีอะไรอีกไหม
เทพยากรด้วยแซวตัวเองว่าเป็นเทพยากรอะไรอย่างเงี้ยเออเอาเข้าไป
ที่นี่คือความจิกความแซะความแซวแต่มันสนุกเก่งแล้วมันเล่าเรื่องได้สนุก
อืม มันสนุก อันนี้ที่พูดนี่ไม่ได้เฉลยหมดนะมีเยอะ
มีเยอะไปดู
มีเยอะอ่า
มีเยอะแล้วรับง่ายแล้วแบบฮาแบบเดี๋ยวเป็นโชคดีนะได้ดูหนังมีความสุขต้น
อืมอืม ใช่
เรื่องของผมปีเรื่องแรกของไอ้ไก่เขามีความสุขไปแล้วกับแอนนี่วัน
อ่า อันนี้วันนี้ผมชอบอันนั้นคือ rom-com มาผมชอบอยู่แล้วผมชอบแนวหนังมีความสุขแต่หนัง
อยากดูเหมือนกันชอบซิดนีย์แต่
เออ อืม
ด้วยเวลาแล้วก็ด้วยอะไรติดนิดนิดหน่อยเลยไม่ได้ไปดูแต่ไก่ไป
เออ
happy มาก่อนนะ
อ่า happy แล้ว
ผมมา happy เรื่องนี้
ไม่แต่จะว่าไปอ่ะต่อให้หนังที่มันไม่โอเคนะใครได้ดูคลิปก่อนก็จะพูดถึงลิลลี่ชูชู
อืม
คือดูได้อ่ะแต่ดูแล้วมันไม่ happy แค่นั้นเองแต่ถามว่าหนังโอเคไหมดีหลายๆเรื่องมี
อืม มันก็มีนะคนที่เขาเสพความหดหู่และ happy
อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คนแล้วแต่คนแต่ว่าหนังทุกเรื่องมันก็มีสิ่งที่เขาอยากจะบอกซึ่งเรื่องนี้ไทก้าบอกได้แบบมีลีลาของตัวเองชัดเจน
บอกไม่ถูกเหมือนกันนะก็ชอบ แล้วแต่คน ใช่ใช่ ใช่
ต้องเรียกว่าเป็นลีลาของตัวเองชัดเจนหนังโค้ชดูมาเยอะนะหนังโค้ชดูแล้วประทับใจทุกเรื่องแต่เรื่องนี้ มันพานไปนึกถึง Shaolin Soccer เยอะเหมือนกัน
อ่านี่ไง
กลายเป็นตลก
ดูนี่ไงก็ออกมาเรื่อยๆ
กลายเป็นตลกแบบ Shaolin Soccer ซึ่ง Shaolin Soccer คงไม่ใช่จากเรื่องจริงแน่นอนถูกไหม
อันนั้นคือโจซิงฉือไปเลยหลุดโลกไปเลยแต่เกมของเรื่องแกนหลักของเรื่องเขาก็ดูอย่างซาบซึ้งได้
แบบ อะไรอย่างเงี้ย ใช่
เขาเก่งตรงนั้นแต่เนี้ยนี่สร้างจากเรื่องจริงแล้วมันโอ้โหแล้วการถึงนับถือ
นี่สร้างจากเรื่องจริง สุดยอด นับถือจริงๆแล้วก็ถือว่ามันเป็นจังหวะการเล่าในแต่ละช่วงนะต้องบอกได้เลยว่าช่วงพีคหนังทุกเรื่องมันต้องมีช่วงพีคและช่วงพีคของหนังเรื่องนี้แหวกแนวมาก ช่วงพีคของหนังเรื่องนี้แหวกแนวมากเข้าใจเล่าต้องดูเองอ่ะผมบอกไม่ได้เลยนะว่าแบบจะบอกว่าคือพูดไปตรงนี้เดี๋ยวมันนี่คือรอบสื่อเนาะเดี๋ยวจะกลายเป็น
เข้าใจเล่า ต้องดูเอง ใช่
spoil อะไรเงี้ย
เอามาเล่าความรู้สึกแรกว่ามันตื่นเต้นแค่ไหนแล้วกัน
เอาเล่าความรู้สึกแรกแต่ชอบแล้วกันเอาไว้แบบรายละเอียดพวกนั้นลงไปเขียนเอาแล้วกัน
ได้ได้ได้
เอาไว้ไปเขียนแล้วกัน
เดี๋ยวค่อยเขียนแล้วกัน
แต่ต้องยอมรับเลยว่าเป็นการเล่าเรื่องที่แปลกแหวกแนวแล้วก็มีลีลาที่ชัดเจนมาก ก็ถือว่าหลังจากนี้ถ้าได้ดูหนังไทก้าก็คงรู้แล้วใครกำกับ ชัดเจนมาก
ลายเซ็นก็ชัดเจนจริงๆเอาจริงนะตอนโจโจ้ที่คนชมกันเยอะๆผมยังเข้าไม่ถึงด้วยซ้ำ
โอ้แต่ถ้ามันมีฉาก dark ด้วยไงฉากแบบโหดๆอ่ะฉากแบบ
เออ ถามว่าตลกไหมก็ตลกแต่บางทีมันตลกแบบคือมันตลกแบบเกินเบอร์แบบตลกแบบบอกไม่ถูกเขาเรียกตลกแบบอะไรตลกร้ายเอออารมณ์ตลกร้าย
จริงเออตลกตลกร้าย
แต่เนี่ยคือตลกแบบธรรมชาติเลย
ตลกธรรมชาติตลก
ตลกธรรมชาติดูยังไงก็ตลก
ตลกแบบเอาใจช่วยตลกแบบเฮ้ยคนนี้น่ารักจังอะไรเงี้ยทั้งที่ไม่ได้บอกว่า
เออ อืม
เขาเรียกว่าต้องดูดีดูสวยอะไรเงี้ยแต่มีความน่ารักเป็นตัว
ทำมาตามสูตรเลยว่าเอาละค่อยๆเก็บตัวละคร ความสามารถ
อืม
ที่พิเศษแต่ละคนแต่ละคนมาเลยเดี๋ยวค่อยเอามาใช้ตอนหลังอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นั้นแหละ
พิเศษแบบเลย ใช่ ใช่อะไรประมาณนั้นอารมณ์นั้นเลย
อารมณ์เก็บตัวละคร คนนี้เดี๋ยวเก่งเรื่องนี้นะ
อืม
คนนี้เดี๋ยวเก่งเรื่องนี้นะซึ่งหนังแนวโค้ชแบบนี้มันมาอย่างนี้รู้แหละ
อืมใช่
โค้ชมีหน้าที่มองให้ออกว่าใครเก่งเรื่องไหน
ใช่
และใช้ความสามารถของคนคนนั้นให้ได้คนเราไม่ได้เก่งทุกเรื่องหรอก
ใช่ ใช่ อืมใช่
แต่คนเป็นโค้ชต้องมองให้ออกว่าคนเก่งเรื่องนี้ต้องไปอยู่ตรงไหน
อืม ใช่
แต่อาจจะไปอยู่กองหลังไปอยู่กองหน้าเนี่ยคนเป็นโค้ชต้องเก่งเรื่องนี้แต่ตัวโค้ชเอง
อันเนี้ยชัดเจน แต่จริงๆอ่า
กว่าจะหาตัวเองเจอก็เกือบไปเหมือนกันนะ
ก็เกือบไปเหมือนกัน
เกือบเหมือนกันนะเออ
ก็หลุดไปหลายรอบมันเลยยิ่งทำให้ดูจริงไงมันเลยยิ่งทำให้ดูว่าเอ้ยก็คนอย่างเงี้ยมีช่วงเวลาที่อารมณ์โมโหร้ายแล้วหลุดแต่กลับมาที่ตัวเองต่อได้แล้วเอาไปต่อก็ถือว่าหนังสร้างจากเรื่องจริงมันผมชอบอย่างนั้นหนังสร้างจากเรื่องจริงเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันมีกรอบที่ชัดเจนอยู่แล้วถ้าเกิดมีกรอบถึงเขาจะบิดเบือนบางคนนะเพราะบางเรื่องเนี่ยมีคนบอกว่าเฮ้ยช่างแล้วบิดเบือนผมไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเพราะว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ใครเล่ามันอยู่ที่ใครพูด
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการบิดเบือนไม่บิดเบือนผมไม่รู้แต่สุดท้ายมันมีจังหวะของหนังที่ออกมาแล้ว happy แล้วก็มันมีกรอบที่ชัดเจนคือถ้าเกิดใครที่ตามข่าวก็จะรู้แล้วสุดท้ายผลลัพธ์มันคือยังไง
ใช่นะแต่ระหว่างทางนี่สิ
แต่สุดท้ายระหว่างเล่า ใช่ใช่
เราเวลาเล่าเรื่องนี่สิ
อืม
มันอยู่ตรงนี้ต้นเรื่องกับปลายทางทุกคนรู้เรื่องนี้ดีหมดแล้วแต่ว่าระหว่างทางกับเรื่องราวที่อยู่ข้างใน
ใช่ อืม
จะออกมาเล่ายังไงซึ่งตัวผู้กำกับเองเปิดตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยนี่คือเรื่องราวสร้างจากเรื่องจริงที่
อืม
ใส่สีตีไข่นิดหน่อยโอ้คือปั่นตัวเองตั้งแต่แรกเลย
คือ ปั่นตัวเองตั้งแต่แรกเลยก็มีตัวเองมาอยู่ในหนังด้วยอะไรเงี้ย
ปั่นตั้งแต่ เพราะฉะ นั้นเบรกตั้งแต่แรกเฮ้ยอย่าซีเรียสเหมือนตัวผู้กำกับจะบอกตั้งแต่แรกอย่าซีเรียสถึงอย่างนั้นเรื่องอย่าซีเรียส
อืม ใช่
ซึ่งจริงดูออกมาแล้ว happy มีความสุขต้อนรับปีใหม่
อ่า
ถือว่าใครอยากจะดูหนังเรื่องนี้ ต้อนรับปีใหม่เพื่อเป็น สร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตก็ได้หรือจะดูเพื่อเอาฮาเอาขำเอาความสุขแบบสนุกแบบไม่ต้องคิดอะไรก็ได้
ก็ได้อ่ะ
เพราะฉะนั้นแนะนำเลย
แนะนำครับถือว่าแนะนำเรื่องนี้
อะไรเนี่ย Next Goal Win
Next Goal Win นะครับ
หนึ่งประตูสู่ฝันนะครับ เข้าฉาย
อ่า
11 มกราคม
11 มกราคมอ่ะอีกแค่ 2-3 วันเอง
วันนี้ ใช่ใช่วันนี้ต้องขอขอบคุณทาง Major
ใช่ครับก็ต้องขอบคุณนะครับ Major ซีนีเพล็กซ์พารากอนซีนีเพล็กซ์
อือฮึเอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็
ก็ ใช่ครับ วันนี้ก็คือต้องเรียกว่า Major เนี่ยคือพาให้เรามาได้ดูหนัง
Searching Picture ใช่ใช่
โอเคถือว่าก็เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเนาะกับการเปลี่ยนแปลงแต่ถือว่าหนังออกมาโอเคแล้วก็ปกติเขาจะมีหนังแบบแนวนี้อยู่ตอนที่เป็นฟ็อกนะฟ็อกเขาไม่ได้ทำหนังใหญ่อย่างเดียวมีหนังเล็ก
ใช่คือ ก็ถ้าเป็นหนังใหญ่ของเขาเป็น 20th Century Fox อันนั้นคือหนังใหญ่ แต่ถ้าเป็นหนังอินดี้หรือหนังเล็กๆ อย่างเงี้ยก็จะเป็น Searching Fox นี่กลายเป็น Searching Picture
อ่า
อ๋อ ไอตัว 20th Century Fox หายไปกลายเป็นสตูดิโอต่อหลังแทน
อ๋อ
โอเค โอเค ก็ถือว่า happy แล้วก็มีความสุขมาก
ว่า happy
แล้วก็ขอบคุณมากที่ให้โอกาสทางเพจบ่นบ้าภาษาหนังได้มารีวิวได้มาดู
อ่าใช่ครับ
ในรอบสื่อมวลชน เพื่อที่จะมาเนี่ยมาบอกความรู้สึกแรกว่าหนังมันเป็นยังไง
ใช่ครับ อ่าใช่ครับแล้วก็ได้ลูกบอลกลับบ้านด้วย
คนละลูกนะแต่ว่าอีกลูกเราเอาไปเก็บแล้วลูกนี้
คนละลูก เอาไปเก็บแล้ว
โอ้ยสวยสวยสวยโอเค
ก็โอเคสวยงามก็เป็นของที่ระลึกที่โอ้โหใจป้ำเป็นของขวัญปีใหม่ไปเลย
happy happy ใช่ใช่ใช่
นิดนึงสุดท้ายหนังมี end credit แต่มันก็บอกไว้อยู่แล้วนะว่าอย่าเพิ่งลุกนะก็เผื่อใครแบบสนใจอยากรู้
ใช่ใช่ใช่เออหนัง เหมือนล้อตัวเองว่ะ
นี่ อันเนี้ยคือ end credit จริงๆ
คือ end credit จริงๆแล้วเหมือนล้อตัวเองว่าเพราะตอนทำหนังมาเวลมันต้องมี end credit ตลอดเลยเพราะฉะนั้นมาถามตัวเอง
อะไรประมาณนั้นนะ ก็เลยต้อง
ก็ต้องขอมี end credit หน่อยนะ
อะไรนิดนึง
ซึ่งดูก็ได้จะดูได้หรือเปล่า
แล้วแต่ แต่ก็ดูเอาให้ครบแล้วกันไหนๆก็ดูแล้ว
ดูแล้วก็ดูให้ครบแล้วกันแต่ว่านั่นก็ถือว่ามีความสุขสำหรับการดู
นะครับ โอเค
แล้วก็แน่นอนก่อนจบคลิปนี้อนุญาตฝากกดติดตามกด
ครับผม
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยแล้วกัน เพื่อที่จะได้เป็นการเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะแล้วสำหรับใครที่กดติดตามอยู่เป็น ตลอดเวลาเนี่ย
คืออยู่แล้วนะก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก ใช่ใช่ทำให้เราเดินทางข้ามปีมาแล้ว เราบ่นบ้าภาษาหนัง
ๆโอเคครับผม
วันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
โอ้
Next Goal Wins หนึ่งประตูสู่ฝัน 11 มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
Bye. I love you.